รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการดูดีมีธรรมทุกเช้าวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาที เรามีคติธรรมและคำสอนนำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ พักกันสักครู่ค่ะ
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
ธรรมนำทัวร์เช้านี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวและทำบุญที่ไหนเราไปชมพร้อมๆกันค่ะ
สัปดาห์นี้เราจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวทำบุญกันที่จังหวัดอ่างทอง อำเภอป่าโมก ตำบลบางเสด็จ ซึ่งวัดสระแก้วเป็นจุดมุ่งหมายของเราในวันนี้นะครับ วัดสระแก้วแห่งนี้เป็นสถานที่ดูแลเด็กกำพร้าและยากจน สองพัน กว่าคน ทั้งชายหญิง เด็กเล็กไปจนถึงเด็กโตเลยครับ โดยในแต่ละวันจะมีประชาชนนักท่องเที่ยวเดินทางมาที่วัดสระแก้วกันอย่างไม่ขาดสาย ทั้งคณะครอบครัว ชมรมต่างๆ หรือบริษัทห้างร้าน ด้วยความตั้งใจและจิตใจที่เปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรมในการนำสิ่งของอุปโภคบริโภคมาบริจาคช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของวัดสระแก้ว อีกทั้งการมาเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารกลางวัน และจัดกิจกรรมสันทนาการต่างๆ เรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของเด็กๆ ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ การมาท่องเที่ยวทำบุญที่วัดสระแก้ว ไม่ได้เพียงแค่ให้เด็กๆ ได้รับความรักความเมตตาจากประชาชนนักท่องเที่ยวผู้มาเยือนเท่านั้น แต่ยังทำให้ประชาชนนักท่องเที่ยวได้อิ่มบุญอิ่มใจ ที่ได้มีโอกาสช่วยเหลือให้โอกาสแก่เยาวชนเหล่านี้ด้วยนะครับ ซึ่งจากภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ในขณะนี้ จะได้เห็นว่าเด็กๆกำพร้าและยากจนวัดสระแก้ว ได้รับโอกาสทางการศึกษา และกิจกรรมเสริมต่างๆ ทำให้เด็กๆวัดสระแก้วในวันนี้ เป็นเด็กที่มีความสามารถ ไม่ว่าจะด้านภาษา กีฬา ดนตรี และเปี่ยมไปด้วยคุณธรรม จริยธรรม โดยมีการเข้าค่ายคุณธรรม รักษาศีล ปฏิบัติธรรมอยู่เป็นประจำ ถึงแม้พวกเขาจะเลือกที่เกิดไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรค ต่อการทำคุณงามความดี มีความสามารถ อีกทั้งพรสวรรค์ต่างๆ ซึ่งได้ถูกขัดเกลา และสอนให้เกิดความชำนาญ สร้างความภาคภูมิใจ ให้แก่เยาวชนวัดสระแก้วด้วยครับ ซึ่งเบื้องหลังแห่งความสำเร็จของเด็กๆวัดสระแก้วในวันนี้ นอกจากความเมตตาของคุณผู้ชมแล้ว ยังมีคณะครูอาจารย์ กรรมการวัด และท่านเจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน ที่ท่านได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี ทั้งในปัจจุบัน และปูพื้นฐานที่ดีต่อไปในอนาคตครับ
ขอความสุขความสวัสดี จงมีกับผู้รับชมรับฟังทุกทุกท่าน ก็ขอเจริญพรกับญาติโยมที่ให้ความอุปถัมภ์กับวัดสระแก้ว นำข้าวสารอาหารแห้งของกินของใช้ เสื้อผ้าอาภรณ์ท่อนสบายมามอบให้วัดสระแก้วเพื่อสงเคราะห์เด็กกำพร้ายากจน สองพันห้าร้อย กว่าคน ก็เจริญพรขอบคุณทุกท่านที่ให้ความอุปถัมภ์ เด็กของเราบางคนกำพร้าพ่อบางคนกำพร้าแม่บางคนกำพร้าทั้งพ่อทั้งแม่บางคนไม่ได้กำพร้าแต่ยากจน ต้อง ขอความเมตตากรุณาจากท่านสาธุชนทั้งหลายที่ช่วยอุปถัมภ์ ต่ออายุให้เด็ก หรือเป็นการ เติมเต็มให้กับเด็กทุกคนให้กำลังใจกับเด็กทุกคนให้เขามี กำลังใจในการเรียนการศึกษา ถ้าเขาไม่ได้รับความอุปถัมภ์จากญาติโยมอาหารเสื้อผ้าผ่อนท่อนสบาย การเรียนการศึกษาก็จะไม่ดี ฉะนั้นที่เด็กโรงเรียนวัดสระแก้วมีความเจริญก้าวหน้าเพราะเด็กรักความสามัคคีครูรักสามความสามัคคีผู้บริหารโรงเรียนรักความสามัคคีกัน จึงมีความเจริญก้าวหน้า ก็ อยากดูสาวงามต้องไปที่ภาคเหนือ อยากดูนาเกลือต้องไปที่สมุทรสงคราม อยากกินข้าวหลามต้องไปที่นครปฐม อยากดื่มนมต้องไปที่หนองโพ อยากกินส้มโอต้องไปที่นครชัยศรี อยากดูเด็กนักเรียนดีต้องมาที่วัดสระแก้วเท่านั้นก็ขอเจริญพรอนุโมทนากับผู้รับชมรับฟังอีกครั้งหนึ่งขอให้ทุกท่านที่ให้ความอุปถัมภ์วัดสระแก้วจงคลาดแคล้วจากทุกโศกโรคภัย มีกินมีใช้รักความสามัคคี ทั้งในครอบครัวสังคมประเทศชาติก็จะมีแต่ความเจริญก้าวหน้าทั้งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็จะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ขอให้ทุกท่านมีดวงหน้าสดใสดวงใจเบิกบานโดยทั่วกันขอเจริญพร
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม